สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับสวนสานิตบอนสีนะคะ วันนี้พบกันยามเย็นนะคะ พ่อกำลังรดน้ำต้นไม้อยู่เลยนะคะ นี่ค่ะ ล้างใบไปด้วยเติมน้ำในรางไปด้วยนะคะ ก็สำหรับวันนี้นะคะ ก็จะพามาชมบอนสีสวยๆนะคะ หลากหลายสายพันธุ์เลยนะคะอันนี้ก็ล้างใบอยู่เพราะว่า มันเป็นหน้าฝนนะคะ หน้าฝนมีพอฝนตกดินมันก็เด็นเปื้อนใบนะคะนี่ ก็เดี๋ยวเราไปชมกันเลยนะคะ ใครสนใจพันธุ์ไหนนะคะ สามารถจดชื่อสายพันธุ์ไว้ได้เลยนะคะ ก็โทรมาที่เบอร์โทร 0642824363 นะคะ วันนี้ก็มีมาแบ่งหลากหลายสายพันธุ์เดี๋ยวจะพาชมแม่พันธุ์บริเวณนี้นะคะนี่ค่ะพ่อกำลังรดน้ำอยู่เลยนะคะ นี่ค่ะ รดเป็นละอองละอองนะคะ แล้วก็เติมน้ำค่ะ อันนี้ล้างใบแล้วก็เดี๋ยวเราจะเติมน้ำในรางเพิ่มกันนะคะ เพราะช่วงนี้มันร้อนน้ำยุบเร็วมากนะคะ มาที่ต้นแรกนะคะ อันนี้พามาชมต้นแม่จูกัดเหลียงนะคะ นี่ นะคะ สวยมากนะคะ สีแดงๆเนี่ยค่ะ จูกัดเหลียงนะคะ ตอนเด็กๆก็จะเป็นทรงใบประมาณนี้นะคะ นี่ก็คือแดงมาตั้งแต่เด็กนะคะ สวยเลยนี่เวลาโตขึ้นอันนี้เพิ่งใบใหม่นะคะเขาก็เพิ่งกลางมาเรื่อยๆนะคะสำหรับจูกัดเหลียงนะคะ เมื่อวานพาไปชมต้นลูกมานะคะ ยังมีแบ่งอยู่นะคะ จะอยู่ที่4 นิ้วนะคะ ราคา50 บาทนะคะ จูกัดเหลียง สีแดงๆนะคะ โทนออกแดงๆขอบใบผิวนิดนึงด้วยนะคะ อันนี้จูกัดเหลียงนะคะ ใครรออยู่นะคะ ตัวนี้เป็นสีแดงนะคะ สีแดงขอบเขียวนะคะ ต้นละ50 บาทนะคะ จูกัดเหลียงจะตรงใบเรียวยาวนะคะ นี่เลยเขาภูมิสวยค่ะ จูกัดเหลียง ไปเดินดูกันต่อเลยนะคะ นี่ นะคะหลังรดน้ำก็จะเป็นประมาณนี้เลยเนี่ยค่ะขนาดล้างแล้วยังไม่ค่อยเอี่ยมเลยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นเหลืองสุริชานนะคะ เหลืองสุริชานไม้เหลืองนะคะ ด้านหลังนี่จะเป็นศิลาเพชรนะคะ ศิลาเพชร นี่ ค่ะ อันนี้เป็นหนุมานนะคะหนุมาน แล้วก็อันนี้จะเป็น นารายณ์ ปราบจักรวาลนะคะ นารายณ์ปราบจักรวาล นี่ค่ะอ๋อพระอิศวรค่ะ พระอิศวรปราบจักรวาลนะคะ ตัวนี้พูดผิดค่ะขออภัยนะคะจำชื่อผิดนี่ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นไก่ตัวงามนะคะ ไก่ตัวงาม นี่อันนี้พาชมต้นแม่ก่อนนะคะ เดี๋ยวจะพาไปชมต้นลูกอีกทีหนึ่งนะคะ ใช่ค่ะ อันนี้ก็จะเป็น นางสุชาดานะคะ นางสุชาดา สวยมากนะคะ นางสุชาดาก็จะเป็นแบบ ในตับ พุทธประวัตินะคะ ตัวนี้ไม้ออกโทนขาวชมพูนะคะ ขอบเขียวนะคะ นางสุชาดาต้นนี้ต้นลูกยังมีแบ่งนะคะ จะอยู่ที่ราคา50 บาทนะคะ นี่อันนี้ก็จะเป็นเชิญธงนะคะหนุมานเชิญธง นี่ค่ะ เวลาโตสวยมากนะคะ ที่หนูบอกเขาจะเป็นพื้นชมพูก็จะกัดประมาณนี้นะคะ แล้วก็เขาจะตอนเด็กๆอะพื้นจะออกขาวๆนี่เดี๋ยวหนูให้ดูนะคะ นี่ค่ะ นี่ค่ะอันนี้เป็นต้นแม่ของบรรดาใบไผ่ที่หนูบอกว่าเขาจะมีสะกิดด่างตรงกลางนะคะเขาจะเป็นด่างเป็นเส้นประมาณนี้นะคะอันนี้แม่ที่ผ่าไปนะคะเริ่มฟื้นแล้วนะคะก็ต้นลูกนะคะเขาบางอันก็ตอนเด็กก็ยังไม่กัดเขาเรียกอะไรไส้กลางนะคะส่วนใหญ่จะกัดตอนโตนะคะนี่บางทีมันก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ อันนี้ก็มีแบ่งแล้วนะคะสำหรับใบไผ่ตัวนี้ นี่ค่ะ สวยมากนะคะอันนี้มีหูใต้ใบด้วยนะคะ อันนี้เป็นลูกไม้เมล็ดที่แบ่งไปคราวก่อนนะคะจะเป็นเขียวทั้งใบนะคะตอนเด็กไม่มีสีอื่นเลยพอโตมาเริ่มกัดกันแล้วนะคะ เริ่มมีสีสันขึ้นมาแล้วนะคะสวยมากทรงใบสวยค่ะตัวเนี้ยนี่ค่ะอันนี้จะเป็นเพชรสีนินนะคะเพชรสีนินอันนี้ลูกไม้ดำของพ่อนั่นเองนะคะอันนี้ก็ใครสนใจนะคะจะมีแบ่งไซส์เริ่มต้นนะคะ4นิ้วจะอยู่ที่80 บาทนะคะสำหรับเพชรสีนินนะคะไซส์100ตอนนี้หมดแล้วนะคะเผื่อใครสนใจหรือว่าใครอยากได้ไซส์โตเลยใหญ่เลยก็จะเป็น6นิ้วนะคะใบแข็งนะคะอยู่ที่ราคา200 บาทนะคะนี่เวลาโตขึ้นนะคะสวยมากลายตานิดนึงนะคะโดนสแลน อันนี้ก็ลามมาศูนย์นะคะพามาดูบ่อยมากนะคะเวลากัดสีจะเป็นแบบนี้นะคะเขาเป็นทรงใบยาวนะคะเนี่ยค่ะกัดลายสวยนะคะบางทีหนูชอบเรียกลายแบบนี้ว่าลายไทยนะคะตอนเด็กๆจะเป็นพื้นสีชมพูล้วนเลยนะคะเอ้ย สีเขียวค่ะสีเขียวล้วนนะคะเหลือบไปเห็นข้างๆต้นสีชมพูบอกสีชมพูล้วนเลยนะคะอันนี้เขียวตอนเด็กนะคะรามมาศูนย์นี่ค่ะอันนี้ก็ไม้เมล็ดนะคะสวยมาก สีแบบว่ามีหลายสีเหมือนระบายสีนะคะในหนึ่งใบเลย อันนี้จะเป็นแววมายุรานะคะไม้กัดสีค่ะตัวนี้เป็นไม้เก่านะคะเขาจะออกตอนเด็กๆเนี่ยใบเขาจะออกเปอะขาวเปอะเขียวนะคะแต่พอโตขึ้นเขาก็จะเริ่มกัดชมพูกันมาประมาณนี้นะคะนี่ต้นลูกหนูมีอยู่ต้นหนึ่งค่ะตอนนี้ก็ยังเป็นแบบโทนขาวเขียวอยู่นะคะชมพูยังไม่มานะคะใครสนใจก็จะมีแบ่งต้นละ50 บาทนะคะแววมยุรานะคะก็ถ้าไม่มีกัดก็จะเป็นประมาณนี้นะคะนี่ตอนเด็กๆก็จะหน้าตาประมาณนี้เลย นะคะ แต่เวลากัดแล้วสวยค่ะตัวนี้แววมยุราแล้วก็ตกพุ่มดีมากนะคะถ้าใครจำได้ต้นเนี้ย มันยุบลงหัวหลายรอบมากนะคะแล้วก็เดี๋ยวงอกใบนะคะใบก็จะเยอะกว่าเดิมขึ้นเรื่อยๆเลยนะคะ นี่ค่ะอันนี้นางมนโทนะคะเขาจะเป็นสีชมพูนะคะทรงใบจะออกผิ้วๆหน่อยนะคะตัวนี้ นี่นางมนโทก็ตอนนี้มีต้นลูกแบ่งด้วยนะคะจะอยู่ที่ราคา100 บาทนะคะนางมนโทข้างๆกันเป็นลูกไม้นะคะเป็นกาบมีแข้งค่ะสีจะดุดันหน่อยนะคะตัวนี้ โอ้เข้มมากเลยนะคะเนี่ยค่ะเดี๋ยวให้ดูแข้งเขา นี่ นี้เป็นนายท้องเหม็นนะคะไซส์นี้สวยมากนะคะโตแล้วนี่มีอยู่4ใบนะคะน่าจะเริ่มแบบลงหัวบ้างแล้วนะคะสำหรับไซส์นี้ขออยู่ที่120 บาทนะคะ120 บาท นี่ค่ะอันนี้สวยมากนะคะหนูชอบเรียกว่าลูกไม้สีใบตองนะคะเส้นใบเขาจะตัดกับพื้นใบดีมากเลยนะคะตัวนี้ นี่จะเป็นสอนรักนะคะ ให้ไปราคา 50 บาทนะคะสำหรับสอนรักเนี่ยจะเป็นไม้ใบยาวทรงลูกศรนะคะ ตัวนี้นี่ค่ะนี่เป็นกะลาโหมนะคะกะลาโหมไม้โทนเข้มค่ะ เป็นน้ำตาลเข้มๆเลยนะคะ อันนี้ให้ไปราคา 50 บาทนะคะกะลาโหมค่ะ สวยมาก อันนี้นางกิรินีเทวีนะคะ เริ่มกัดกันมาแล้ว แล้วก็อยู่ในตับนางสงกรานต์นะคะ อันนี้ขออยู่ที่ราคา 50 บาทนะคะ นางกิรินีเทวีนะคะ นี่สีสวยนะคะ เป็นทรงใบยาวๆนะคะนี่ค่ะอันนี้จะเป็นสีสหัสนะคะ ไม้โทนแดงใบดกมากนะคะ ตัวนี้อยู่ที่ราคา 50 บาทนะคะ สีสหัสค่ะ อันนี้นะคะเจ้าจักรพรรดิด่างนะคะ เป็นไม้ด่างนะคะ ตัวนี้เปิดด่างมาแล้ว แล้วก็เดี๋ยวค่ะ เดี๋ยวเขาจะกัดเม็ดจุดบนพื้นใบด้วยนะคะ เริ่มกัดนิดหน่อยแล้วนะคะ ไซส์นี้จะอยู่ที่ราคา 50 บาทนะคะสำหรับเจ้าจักรพรรดิด่างค่ะ อันนี้ไม้อมตะนะคะ ไม้ป้ายชื่อว่าดารานพรัตน์นะคะ หลายท่านอาจจะได้ยินบ่อยนะคะ หรือท่านใดเป็นมือใหม่นะคะ ไม้ตัวนี้เป็นไม้ที่นิยมนำไปประกวดมากๆนะคะสำหรับไม้ตัวนี้ อันนี้นะคะ วันนี้มีมาแบ่งด้วยนะคะ ฟอร์มสวยมากนะคะ อันนี้เป็นหน้าเขาเรียกหน้าดั้งเดิมหรือหน้า original หน้าจดทะเบียนนั่นเองนะคะ อันนี้ให้ไป 150 บาทนะคะสำหรับดารานพรัตน์นะคะ องค์หญิงทอฝันนะคะ ป้ายมาแล้วค่ะ เดี๋ยวถ้าหนูหารูปต้นแม่เขาเจอนะคะ เดี๋ยวหนูจะถ่ายให้ชมนะคะ เอาลงให้ชมสำหรับองค์หญิงทอฝันนะคะ จะอยู่ที่ราคาเอาไป 90 บาทนะคะ เป็นไม้แรงช่วงเดียวกับชายชนนะคะ ตอนนี้ราคาจับต้องได้แล้วนะคะสำหรับองค์หญิงทอฝันไม้ป้ายนะคะ นี่ค่ะนี่ไก่ฟ้าพญาลอนะคะ ไก่ฟ้าพญาลอ อันนี้หนูให้ไปอยู่ที่ต้นละ 150 นะคะ คือกัดสีมาแล้วเรียบร้อยนะคะ ไก่ฟ้าพญาลอหน้าสวยๆเลย อันนี้เป็นลูกไม้ไก่นะคะ ขอเป็นเบอร์1นะคะ อันนี้ขออยู่ที่ราคา 50 บาทนะคะ ลูกไม้ไก่เบอร์1ค่ะ สวยมากจะออกโทนแดงๆนะคะ ใบหยักๆนี่ค่ะอันนี้มีชื่อว่ามงคลมณีนะคะ ใบใหม่เปิดด่างมาแล้วนะคะนี่ไซส์นี้นะคะ ขออยู่ที่ 50 บาทนะคะ มงคลมณีค่ะ ชื่อดีมาก อันนี้สีกาญจนาภิเษกนะคะ หน้าดั้งเดิมหรือหน้าเจนหนึ่งนั่นเองนะคะ อันนี้ต้นใหญ่มากนะคะ ต้นแข็งเป๊ะเลยนะคะ อันนี้หนูขออยู่ที่ราคาเอาไป 110 บาทนะคะ 110 บาท มีต้นเดียวนะคะ สีกาญจนาภิเษกนะคะ ลูกไม้ไก่นะคะอันนี้เป็นเบอร์2นะคะ เบอร์2ให้ไป 50 บาทนะคะ ตัวนี้ก็ออกโทนแดงเหมือนกันนะคะสำหรับลูกไม้ไก่เบอร์2นะคะ ใบค่อนข้างดกเลย ลูกไม้ไก่เบอร์3นะคะอันนี้ก็ให้ไปราคา 50 บาทนะคะใครจะเอาไปปลูกฟอร์มพุ่มฟอร์มกอก็ได้นะคะหน้าใบสวยมากนะคะเบอร์3 50 บาทค่ะนี่เป็นลูกไม้ไก่เบอร์4นะคะอันนี้จะเป็นโทนชมพูนะคะชมพูขาวอันนี้ก็ให้ไปราคา50 บาทเช่นเดียวกันเป็นลูกไม้ไก่เบอร์4นะคะอันนี้จะเป็นมหาราชนะคะไม้ป้ายค่ะตัวนี้ให้ไปราคา100 บาทนะคะสำหรับมหาราชนะคะใบไม้เก่านะคะใบสวยๆเลย นี่นะคะป้ายมาแล้วทุกใบเลยตะละแม่จันทานะคะตะละแม่จันทาสีโทนชมพูนะคะตัวนี้อยู่ที่50 บาทนะคะตะละแม่จันทาจะเป็นในชมพูขอบเขียวนะคะตัวนี้อันนี้ My Love นะคะสีชมพูมาเลยนะคะใบดกดก นี่ My Love ขออยู่ที่ราคา60 บาทนะคะสำหรับ My Love เขาก็จะเป็นไม้แบบว่า เขาเรียกอะไรชั้นใบสวยนะคะตัวเนี้ยนี่ค่ะ โทนขาวกันบ้างนะคะอันนี้จะเป็นออกสองสีนะคะขาวเขียวนะคะใบเปิดๆในหนึ่งใบเลยนะคะอันนี้นะคะเป็นลูกไม้ขาวเขียวนะคะขออยู่ที่ราคา50 บาทนะคะเผื่อใครชอบโทนขาวอยากได้โทนขาวไปตัดที่บ้านมีโทนแดงเยอะแล้วอะไรแบบนี้นะคะนี่เพราะว่ามีพี่ถามกันมาโทนขาวเขามีไม่กี่ตัวนะคะก็หลักๆก็พวกสาวโพธารามกวนอิมนะคะเทพอมฤตประมาณนี้นะคะแต่อันนี้จะเป็นลูกไม้นะคะอันนี้ทรงใบยาวสวยมากนะคะมีชื่อว่าหริพุนชัยนะคะ หนูให้ดูชัดๆนะคะอันนี้ก็ให้ไปราคา50 บาทนะคะหริพุนชัยเป็นไม้ทรงใบยาวโทนออกน้ำตาลนะคะเนี่ยค่ะนางมนโทนะคะตอนเด็กก็จะเป็นสีประมาณนี้นะคะต้นละ100 บาทนะคะนางมนโท นี่ค่ะเพชรสีนินนะคะหรือลูกไม้ดำของพ่อนั่นเองนะคะแนะนำเลี้ยงนอกตู้ค่ะตัวนี้นะคะเพราะว่าเขาจะใบแข็งมากนะคะอันนี้ก็ให้ไปราคา80 บาทนะคะ นี่ค่ะใบเบ้อเร่อเลยนะคะ นี่อันนี้คือ มณีมรกตนะคะมณีมรกตนี่ค่ะเปิดด่างมาแล้วนะคะ ใครรับนะคะต้นนี้ขออยู่ที่ราคา70 บาทนะคะมณีมรกตนะคะ เขาก็จะมีแบบในชมพูมีเม็ดด้วยนะคะแล้วก็ด่างมาด้วยนะคะทรงสวยมากนะคะ นี่ออกใบกลมแป้นๆด้วยนะคะขอ70 บาทค่ะฤาษีโกธัญญะนะคะไม้ตัวนี้ไม้หายากค่ะเป็นไม้กาบนะคะตับพุทธประวัตินะคะ นี่ ในตับนั้นน่าจะตัวนี้ค่ะหายากสุดนะคะฤาษีโกธัญญะเพราะว่ามันทำยากนะคะเวลาป้ายขึ้นใบอะไรแบบนี้นะคะต้นนี้เริ่มป้ายขึ้นใบมาแล้วนะคะแข้งนี่ค่ะป้ายมาแล้วใครรับนะคะหนูขออยู่ที่ราคาเอาไป ขอ180 บาทละกันนะคะสำหรับฤาษีโกธัญญะนะคะไม้สะสมค่ะตัวนี้สวยมากนี้เหลืองสุรีชานนะคะมีไซส์100มาแบ่งอยู่น่าจะ2ต้นนะคะใครสนใจก็สามารถสั่งได้นะคะเหลืองสุริฉานต้นละ100 บาทนะคะเขาจะเป็นพื้นเหลืองเม็ดแดงกระจายทั่วใบเลยนะคะอันนี้พิษณุโลกด่างนะคะเม็ดก็มาแล้วนะคะอันนี้นะคะไซส์นี้นะคะมีอยู่1ต้นนะคะขออยู่ที่ราคา100 บาทนะคะพิษณุโลกด่างค่ะ อันนี้จะเป็นวันอังคารนะคะแต่เขาแผงเป็นสีขาวนะคะใบกลมถ้วยนะคะห่อเป็นถ้วยๆเลยใครรับนะคะต้นนี้ขออยู่ที่ราคาเอาไป ขอ60 บาทนะคะสำหรับวันอังคารแผงขาวนะคะ เป็นทรงถ้วยดีมากนะคะอันนี้นางรากสดนะคะป้ายสวยๆเลยนะคะอันนี้ขออยู่ที่ราคาเอาไป90 บาทนะคะนางรากสดตัวนี้นี่ค่ะ เป็นตับนางสงกรานต์นะคะ อันนี้แล้วก็จะเป็นตัวนางรากสดแผงแดงนะคะแผงแดงก็จะเป็นโทนแดงทั้งใบแบบนี้นะคะให้ไปราคา50 บาทนะคะนางรากสดแผงแดงค่ะ มีต้นเดียวนะคะตัวเนี้ยนะคะอันนี้ก็จะเป็นพวกเหลืองมณีรัตน์นะคะ นี่เป็นสีเหลืองแล้วก็จุดแดงนะคะ นี่ค่ะอันนี้ก็เป็นลูกไม้นะคะตัวนี้มีหูใต้ใบด้วยนะคะเวลาโตขึ้น เส้นใบเข้มสวยนะคะ ก็จะมีแบ่ง150นะคะใครสนใจสำหรับลูกไม้ตัวนี้นะคะ นี่ค่ะ สีแจ่มๆกันทั้งนั้นเลยนะคะ เนี่ยค่ะอันนี้ก็จะเป็นตุ๊กแกนะคะนี่อันนี้คือส่วนถาดที่หนูจัดเอาไว้นะคะไม้เริ่มโตแล้วเนี่ยค่ะอันนี้จัดไว้ในถาดนะคะตอนนั้นไปประกวดมานะคะสำหรับตุ๊กแกนะคะนี่ก็เริ่มแบบเม็ดมันเข้มนะคะสวยมากอันนี้ถ้าใครสนใจนะคะก็จะมี4 นิ้วแบ่งนะคะต้นโตกว่านี้อีกมั้งคะก็จะอยู่ที่ราคา80 บาทนะคะตุ๊กแก นะคะ มีหลายสายพันธุ์เลยนะคะปลูกใส่ถาดไว้นะคะดารานพรัตน์ก็มีนะคะ นี่ค่ะอันนี้จะเป็นนารีแช่มช้อยนะคะตอนนี้จะมีไซส์6 นิ้วแบ่งนะคะเดี๋ยวหนูไปถ่ายให้ชมนะคะ นี่นารีแช่มช้อยนะคะอันนี้เป็นหนูวางไว้ใต้ต้นสาเกนะคะต้นสาเกอยู่นี่นะคะก็จะล่มนิดนึงนะคะมันก็เลยเอ็นออกมาหาแดดแบบนี้นะคะเป็นพุ่มนะคะ ตุ๊กแกไซส์ที่แบ่งนะคะก็คือไซส์นี้เลยนะคะ4 นิ้วต้นโตนะคะขออยู่ที่ราคา80 บาทนะคะก้านดำนะคะตุ๊กแกที่ตัวเขาเล่นกันเลยนะคะตัวนี้ตุ๊กแกค่ะ80 บาทนี่นะคะนารีแช่มช้อยนะคะเผื่อใครสนใจอยากได้นะคะเป็นไม้ของพ่อนะคะ นี่อันนี้ก็ใครรับนะคะอยู่ในกระถาง6 นิ้วนะคะไซส์6 นิ้วนะคะที่แบ่งวันนี้ก็ให้ไปราคาขออยู่ที่ราคาต้นละ190 บาทนะคะ190นารีแช่มช้อยนะคะนารีแช่มช้อยเป็นไซส์ใหญ่นะคะนี่เลยนะคะอยู่ที่190 บาทค่ะอันนี้น่าจะมีจำนวนอยู่นะคะสำหรับ6 นิ้วแต่4 นิ้วหนูแบ่งออกไปหมดแล้วนะคะเดี๋ยวถ้ามีเพิ่มเติมมาอัปเดตให้ค่ะ นี่นะคะสีอาจจะไม่แจ่มเท่าไหร่หนูถ่ายบนพื้นปูนนะคะนี่ นี่ค่ะใบไผ่นะคะ อันนี้ก็ผ่าจากแม่ที่หนูถ่ายให้ชมนะคะ ก็จะอยู่ที่ต้นละ1เอ้ยไม่ใช่ค่ะ เบอร์1นะคะ เบอร์1ไม่ใช่100นะคะ อันนี้อยู่ที่ต้นละ70 บาทนะคะ70 บาทนี่ค่ะ ทรงใบสวยมากนะคะนี่ อันนี้แอบสะกิดด่างกลางใบมานิดนึงนะคะ เบอร์1ค่ะ ต่อไปเบอร์2นะคะ ก็จะอยู่ที่70 บาทเช่นเดียวกันนะคะ เป็นใบไผ่นะคะ โคนใบก็แข็งนะคะ ออกสีขาวๆนะคะ นี่ค่ะอันนี้สุนทรภู่นะคะสองกระถางนี้อันนี้มีติดคุณหญิงทองม้วนมาด้วยนะคะ ใครรับนะคะ หนูขอขายคู่เลยแล้วกัน เพราะว่าพี่ๆอยากได้ไปทำกอนะคะ วันนี้ให้ราคาพิเศษคู่นี้นะคะ ขออยู่ที่ราคาเอาไป100 บาทแล้วกันนะคะสองต้นนะคะ ได้คุณหญิงทองม้วนไปอีกด้วยนะคะ ขอ100 บาทค่ะ อันนี้พระนารายณ์นะคะพระนารายณ์ให้ไปราคา 50 บาทนะคะสำหรับพระนารายณ์จะเป็นโทนแดงนะคะ ใบแข็งๆจะตัดขอบเขียวมานะคะ อันนี้เป็นใบพัดนะคะ ขอเป็นรหัสออ่างนะคะ ทรงใบสวยมากนี่ค่ะ เหมือนหลังเต่าจริงๆเลยนะคะ ตัวเนี้ยให้ไป 50 บาท รหัสออ่างค่ะ อันนี้เป็นช่อเลยนะคะ สวยมากเขาจะมีใบไผ่ใบหอกด้วย แล้วก็จะมีเนี่ยค่ะ แบบไม้กาบมีแข้งด้วยนะคะ ในกระถางเดียวกันเลยนะคะ ใครรับนะคะ กระถางนี้หนูขอ 120 นะคะ ได้2สายพันธุ์เลยนะคะ ใบหอกก็จะเป็นโทนออกชมพู โทนเดียวกับสีใบกาบเลยนะคะ อันนี้จะเป็นราดดำเนินนะคะ ราดดำเนินนี่ อันนี้ให้ไปราคา 50 บาท เป็นไม้ใบยาวอยู่ตับถนนนะคะ ตัวนี้ อันนี้เทราปตีนะคะ ตอนนี้ไซส์ที่แบ่งมีไซส์100 บาทนะคะ เทราปตี สีสวยมาก เป็นทรงใบยาวนะคะ แล้วก็เริ่มเปิดด่างกันมาแล้วนะคะ อันนี้จะเป็นสีคุณปื้มนะคะ เปิดด่างมาแล้วนะคะ นี่ นะคะ อันนี้จะอยู่ที่ราคา 100 บาทนะคะ สีคุณปื้มเขาจะเป็นไม้โทนน้ำตาลนะคะ นี่ค่ะ อันนี้เพชรบริสุทธิ์นะคะ เป็นพื้นขาวนะคะ เส้นใบเขียวนะคะ อันนี้จะอยู่ที่ราคา 100 บาทนะคะ เพชรบริสุทธิ์เขาจะเป็นแบบว่าไม้พุ่มๆนะคะ สังเกตไม้ใบดกนี่แล้วก็พุ่มไม่สูงค่ะ พุ่มเตี้ยๆนะคะ ให้ไปราคา 100 บาท มีชื่อว่าเพชรบริสุทธิ์นะคะ อันนี้จะเป็นฤาษีมงคลนะคะฤาษีมงคลทรงใบสวยมากนะคะ นะคะ อันนี้ให้ไปอยู่ที่ราคา 100 บาทนะคะฤาษีมงคลค่ะ สีออก มันจะออกชมพูอ่อนๆนะคะ นี่ค่ะ อันนี้จะเป็นอินทรชิตหน้าทองนะคะ อินทรชิตหน้าทอง ไซส์นี้นะคะ จะขออยู่ที่ 80 บาทนะคะ จะเห็นได้ว่าลายมาแล้วนะคะ เม็ดเริ่มกัดมาแล้วเนี่ยค่ะ อินทรชิตหน้าทอง อันนี้รักเธอเสมอนะคะ ชื่อนี้เลยนะคะ เป็นไม้ป้ายนะคะสำหรับรักเธอเสมอตัวป้ายตัวนี้นะคะ ขออยู่ที่ราคา 80 บาทนะคะ รักเธอเสมอทรงใบสวยนะคะ อันนี้ลูกไม้รหัส เป็นแดงนะคะ ตัว Y แล้วกันนะคะ แดงตัว Y อันนี้ขออยู่ที่ราคา 90 บาท แดงยันก้านเลยนะคะ ตอนนี้มีไซส์ 90 นะคะ ไซส์ 150 ตอนนี้หมดนะคะใครสนใจอันนี้เป็นช่อสวยนะคะ ดูทรงใบเขานะคะ ตั้งช่อดีมาก บริเวณใบนะคะ มันจะลงมาก้านนิดนึงนะคะ ตัวนี้นะคะตัว Y ให้ไป 90 บาทนะคะ อันนี้หมายเลข 4 นะคะ อันนี้สวยมากนี่ค่ะ นี่เริ่มกัดมาแล้วนะคะ อันนี้ขออยู่ที่ 100 บาทนะคะ เป็นหอกหมายเลข 4 นะคะ อันนี้หมอจินดานะคะ รู้สึกว่าจะมี 2 ต้นในกระถางนะคะนี่เริ่มกัดชมพูกันมาแล้วนะคะ อันนี้ให้ไปราคา 60 บาทนะคะ หมอจินดาค่ะ สีฉวยนะคะ พญามัจจุราชนะคะพญามัจจุราชต้นละ 80 บาทนะคะ เป็นไม้ใบแข็งนะคะ โทนเข้มๆนะคะ แล้วก็จะเป็นแบบเนี่ยค่ะ สีมันจะแดงๆมาด้วยนะคะ เป็นโทนแดงเข้มเลยนะคะ ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ท่านใดสนใจพันธุ์ไหนนะคะ สามารถจดชื่อนะคะ โทรหาหนูได้ที่เบอร์โทร 0642824363 ได้เลยนะคะ หรือท่านใดสนใจพันธุ์ไหนนะคะ นอกเหนือจากนี้ก็สามารถโทรมาสอบถามได้นะคะ ก็วันนี้นะคะก็จะขอตัวลาไปก่อนเพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ เดี๋ยวจะมีบอนมาแบ่งเรื่อยๆนะคะ ฝากกดติดตามไว้ด้วยนะคะ ใครที่แบบว่ายังไม่ได้กดติดตามหรือว่ายังไม่ได้กดรับการแจ้งเตือนนะคะ กดกระดิ่งไว้ได้เลยนะคะ หนูมีคลิปบอนสวยๆมาให้ชมทุกวันเลยนะคะ สวัสดีค่ะ วันนี้ไปแล้วค่ะ